มาชมภาพทุ่งนา ยามสาย หลังจากฝนตกหลายๆวันมานี้ ก็ยังมีการไถนาดำนาอยู่นะคะ เขาเสริม นาที่ว่าง เขาก็ดำเสริมนะคะ มีทั้งเสียงหมาเห่า มีทั้งทุ่งนาสวยๆ ฟ้าสวยๆ
มีบางคนขี่มอไซค์ร้องเพลง
ใช่ ขี่มอเตอร์ไซค์ร้องเพลงอย่างมีความสุขเลย หมาก็เห่าใหญ่เลย <laughs> เรียกว่าเป็นการชมวิวที่มี
อรรถรส
อรรถรสมากๆเลยนะคะ
เขาเรียกทุ่งนาแดนนี้ช่างมีความ
เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย
เริ่มมีกลิ่น ก สาบ
<laughs> ร้องเล็กน้อย <laughs> ด้านโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรร นะคะ เนี่ย ต้นข้าวกอใหญ่มากๆเลย สดชื่นแจ่มใสกันนะคะ เบิ่งเลยค่ะ อันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เด้อจ้ะ ตรงโน้นเขาก็ดำเห็นไหมคะ นานเขาหยุดไถแล้ว เขาไถเสร็จแล้ว หมามันก็เหงาจักสิเห่าเฮ็ดหยัง อันนั้นเป็นร้านอาหารที่อยู่นอกเมือง เดี๋ยวนี้เขานิยมทำร้านอาหาร ที่อยู่ด้านนอก ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ชื่อร้านโมซัน แล้วก็ทางถัดไปนู้นก็จะเป็นเรือนราชาที่โอ้โห รถ คนมาใช้บริการเยอะมาก แค่นี้ก่อนนะคะ